สบการณ์อาจารย์ว่าอาจารย์บวชโดนๆ นี่เป็นจั่งใด มีเรื่องเล่าสู่ฟังบ่ซั่นเด้
ครับ ที่ผมบอกก็คือเรื่องสิ่งลี้ลับ
ครับ
สำหรับผมนะครับ ผมก็บวช 22 พรรษา
โอ้ โดนเลยเนาะ
ครับ อาจารย์ 22 พรรษา ส่วนใหญ่สิ
ครับ
ส่วนใหญ่ผมสิอยู่ป่าเป็นหลัก
ไปนอนนำวัดป่าจั่งซี้บ่อาจารย์ หรือป่าจั่งใด
คือผมส่วนใหญ่เนี่ยวัดนี่สิเป็นวัดป่า อยู่นำวัดป่า
บ่แม่นว่าไปป่า ป่าดงดิบป่าหยัง เป็นวัดป่าแม่นบ่
คันไปป่าจั่งซั้นคือไปธุดงค์
อ๋อ ไปธุดงค์
ครับ
ความหมายวัดป่านี่ไปว่าบ่แม่นวัดอยู่ในหมู่บ้าน วัดนอกบ้าน ไปเพิ่นสร้างไว้เป็นอาศรมจั่งซี้แม่นบ่อาจารย์ประมาณนี้แม่นบ่
ครับ คือมีทั้งการเดินธุดงค์ แล้วก็หลังจากเดินธุดงค์แล้วเนี่ยก็สิอยู่นำวัดป่าเป็นหลัก จำพรรษาอยู่นำวัดป่าเป็นหลักส่วนใหญ่เนาะ
ครับ
แต่บวชพรรษาแรกเลยก็คือไปอยู่วัดป่ามันหัวคูนี่ บวชพรรษาแรก
แล้วอาจารย์เพิ่นว่าวัดป่านี่ฉันข้าวเทื่อเดียวหมายความว่าจั่งใด
ฉันข้าวเทื่อเดียวนี่หมายความว่า ในมื้อนั้นฉันเทื่อเดียว แล้วฉันเทื่อเดียวแล้วฉันในบาตร
ฉันในบาตร
อาหารหวานคาวก็รวมลงในหั่น
อ๋อ
แล้วก็ฉัน
วัดป่า นี่ความหมายของวัดป่า
แม่น เป็นการถือธุดงค์ข้อหนึ่งของพระเพิ่น ฉันในบาตร
ครับ
แล้วก็ฉันเทื่อเดียว
ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นลักษณะของพระธุดงค์เพิ่น
ครับ
ผมก็บวช ตั้งแต่บวชมาก็เฮ็ดจั่งซั้นมาตลอดนะครับ ฉันเทื่อเดียว
ครับ บัดนี้สิมาเข้าเรื่องเลยอาจารย์
ครับ
ตั้งแต่ไปบวชมานี่ เพิ่นว่าโลกวิญญาณน่ะมีจริงบ่ หรือเป็นจั่งใด อาจารย์เคยประสบพบพ้อบ่
สำหรับผู้อื่นผมบ่รู้เนาะ
ครับ
แต่ว่าสำหรับผมในส่วนตัวนี่ เชื่อล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ามีจริง
แล้วอาจารย์พ้อกับตัวเจ้าของบ่นี่
บ่อยเลยล่ะ
บ่อยเลยติ
ครับ โอ้ พ้อบ่อย เป็นสิ่งที่พ้อจนรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติของเจ้าของ
โอ้ จั่งซั้นเลยบ่
แม่น พ้อจนถือว่าเป็นเรื่องปกติของเจ้าของนะครับ คลิปที่แล้วนี่
ครับ
พอดีบ่มีผู้การมาเว้านำนะครับ ผมเว้าถึงเรื่องไปเผาพระ พระเพิ่น
โอ้ น่าสนใจอยู่นะอาจารย์
ยับออกอีก
<laughs> ไฟมันฮ้อนพี่น้อง
ไฟฮ้อน
อาจารย์เพิ่นสิเว้าประสบการณ์ อันนี้เป็นประสบการณ์จากอาจารย์โดยกับตัวอาจารย์เลยแม่นบ่นี่
แม่น แม่น
โอ้
กับเจ้าของโดยตรงเลย
มันเป็นจั่งใดคือว่าได้ผมก็เข้าไปเบิ่งเนาะว่า เอ้า ว่าไปเผาพระ พระ
ครับ อันนั้นคือ
มรณะเนาะ
นั่นคือเทื่อแรก เทื่อแรกๆ เลยที่บวชเข้าไปในพรรษาแรก
ครับ ครับ
พระเพิ่นมรณภาพมาละ มรณภาพก็ บาดนี้ สมัยตะกี้เผากองฟอนจั่งซี้
เออ
บ่มีเมรุ
ครับ
บาดนี้ยามมื้อแลงมาหลวงพ่ออุปัชฌาย์เพิ่นให้พาไปถอนฟืน เพราะว่าย้านโยมเขาเจ้ากลับเบิดนะ
ครับ
ย้านมันบ่ไหม้ เพิ่นเลยพาไปถอนฟืน
ครับ
บรรยากาศมันบ่ลมจั่งซี้เด้ เงียบเงียบ บ่มีลมจักเม็ดเลยมันเถาะ มิดจีรีอยู่ บาดนี้พอย่างไปฮอดหลุมนั่นล่ะ
ครับ
หม่องกองฟอนเพิ่นน่ะ หม่องที่เผาเพิ่นน่ะ
ครับ
ลมวานพายุมาวันเนาะ
โอ้
หมุนมาเลยมันเถาะ ต้นไม้อยู่ในวัดว่ามัน
บ่แม่นหน้าหนาวบ่อาจารย์
บ่ บ่ บ่แม่น
บ่แม่นหน้าลมแม่นบ่
เดือนมิถุนา
โอ้ เดือนมิถุนามันบ่มีลม
ครับ บ่มีคือหยังดอก ปีนั้นก็บ่ค่อยมีฝนมีลมดอก
ครับ
แต่ว่าในมื้อนั้นคือมันเงียบอีหลี บ่มีฮอดลมพุ้นล่ะ
โอ้
แต่ว่าย่างไปฮอด ใกล้สิฮอดหลุมหม่องกองฟอนเพิ่นน่ะ
เออ
ลมนี่พัดมาว่ามันต้นไม้นี่ปูมาเลยวันเถาะ
โอ้
ต้นใหญ่ๆก็ปูว่ามันปูมาเลย
วันพายุมาเรื่องเลยบ่ครับ
บ่ บ่มี
อ๋อ
คือมันมิด
มิดเลยติ
บาดมาฮอดหม่องเผานี่ก็คือเป็นลมหกกุดวันเอาหม่องกองฟอนนั่นเลยวัน
ในวัดนี่เป็นวัดป่าบ่หรือวัด
วัดผีป่าช้า
วัดผีป่าช้าเลยสิครับ
แม่น เป็นผีป่าช้า
โอ้
เพิ่นเผาอยู่หั่น
ครับ
หกหมู่บ้าน หกหมู่บ้านเผาอยู่หั่นวัน
ในตำบลนั่นเลยสิครับ
แม่นครับ ในตำบลบึงเกลือเผาหกหมู่บ้าน บาดนี้ว่ามันพายุใหญ่พุ้นล่ะ
เออ
หมุนลงมาอยู่หม่องกองฟอน
ครับ
ไงกุ๊บ พวกผมนี่ยืนอ้าปากค้างตะลึง หัวใจว่ามันอยู่ปอตีนพุ้นล่ะ
ไปกันจักคนนี่ครับอาจารย์ ตอนไปเบิ่ง
พระเจ็ดเณรสอง
โอ้
หลวงพ่ออุปัชฌาย์ก็ไปนำมัน เพิ่นให้ไปถอน พอดีหลวงพ่ออุปัชฌาย์เลยว่า ห้วยหล้าเอ้ย พาน้องพานุ่งเข้ามาเมี้ยนมาถอนให้ ย่านมันบ่ไหม้ว่าซั่น เซา เซา เพิ่นว่า
เออ
พอเพิ่นเว้าเท่านี้แหละครับ
ครับ
มิดจัดเลย
โอ้ย
นี่มันน่าแปลกตรงนี้ล่ะ
คือจั่งบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยบ่
บาดมิดเลย มิด บ่มีหยังมันถ้าลมอิหยังก็บ่มี มิดแบบว่าแทบสิบ่มีลมเลยมัน
โอ้
นี่มันก็น่าแปลก อันนี้คือเทื่อแรกเนาะ
เทื่อแรก
ครับที่พ้อ แต่ว่าผมบอกไปแล้วล่ะ คลิปที่แล้วนะ อันตัวนี้ บาดนี้มาเที่ยวสอง
ครับ
มาเที่ยวสองนี่ คือมันเป็นผีป่าช้า
ครับ
โดยความที่เฮาเป็นพระบวชเข้าไปใหม่
ครับ
ก็คิดว่ามันก็เบิ่งหนังหลายเนาะ คำว่าหนังก็มีแต่ว่าปราบผี
<laughs> สมัยก่อนเนาะอาจารย์
แม่น มีแต่หนัง
หนังกลางแปลง
มีแต่หนังปราบผี คันเบิ่งก็แปลอาจารย์ปราบผีเพิ่นว่า
เออ
บาดนี้เจ้าของก็อยากเลียนแบบหนัง
เออ
อยากเฮ็ดคือหนัง ยามมื้อแลงมาก็สวดมนต์ สวดมนต์ จำได้ว่าสวดคาถาชินบัญชรนี่ล่ะ สวดบทนั้นบทนี้แล้วก็มาสวดชินบัญชรนี่เก้าจบ
ครับ
แต่ว่าในการสวดนั้น จิตใจของเฮานี่นึกคิดไปว่า ผีในผีป่าช้านี่สิสวดปราบให้เบิด
เออ
นี่ในความคิดเฮาวันเนาะ คือมันบ่เข้าใจว่าสวดนี่เฮามีจุดประสงค์จั่งใดในการสวดมนต์
เออ
มันเบิ่งแต่หนังไทยแล้วว่าเขาสวดปราบผีแหม
เออ เออ
เฮาก็บ่รู้ด้วยความเป็นพระใหม่
เออ อิงเป็นนำหนัง
แม่น สมัยก่อน คิดแต่ว่ามันสิคือหนังมันเนาะ
เออ
สิสวดมนต์ด้วยนี่ สิสวดปราบผีในผีป่าช้านี่ให้เบิด ความหมายมันเนาะ คิดจั่งซั้นมันเนาะ ด้วยความที่ว่าบ่รู้อีโหน่อีเหน่ เป็นพระใหม่ บาดนี้มื้อหนึ่งสวดอยู่ จิตที่เฮาคิดจั่งซั้น เวลากระแสมันออกไปเนี่ย มันสิไปกระทบกับพวกวิญญาณเนี่ย พวกวิญญาณเขาสิรับรู้ได้ว่าเฮาสวดเพื่อหยัง
บทเฮาสวดนี่ อ๋อ
กระแสจิตเฮานี่ติ
อ๋อ กระแสจิต
คือกระแสจิตของเฮามันประกอบไปด้วยโทสะ
อ๋อ
อยากฆ่าอยากแกล้งเขา
โอ้ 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 โอ้
นั่นแหละมันไปกระทบกับพวกวิญญาณที่อยู่ในปราสาท
ครับ
เขาก็รับรู้ได้
มันเป็นจั่งใดล่ะอาจารย์สวด
บาดนี่สวด สวดอยู่สิ สวดอยู่ทั้งกุฏิเนาะ
ครับ
กุฏิมันเป็นสังกะสี พระพุทธรูปก็ตั้งอยู่นี่ ผมก็สวดอยู่ บาดปรากฏว่า คันแม่นคนฟาดนี่คือเอาค้อนซ้อ หรือค้อนตีตะปูนฟาดสังกะสีต่อหน้าเฮาเนี่ย คันแม่นฟาดก็ฟาดเต็มแฮง แต่ว่าบ่มีหยังเด่นออกมาเด้ แต่ว่าเสียงนี่จนว่าผมหงายหลังสิ
โอ้
หงายหลังไว้ปั๊มโลดมันเถาะ เสียง
ตอนอาจารย์สวดอยู่นั่นบ่
ตอนสวดอยู่นั่นล่ะ
โอ้
จนผมหงายหลังเลยมัน พอหงายหลังลงไปปุ๊บ ลุกขึ้นได้ ผมก็ลงไปกุฏิ ผมก็ไปด่าเลยบัด
ไปด่าปากเปล่าพร้อม
แม่น ไปด่าผี
อ๋อ ไปด่าผี โอ้
กูสวดมนต์อยู่นี่ มึงมาเฮ็ดจั่งซี้ มึงสิตกนรกหมกไหม้เด้อนะ
อ๋อ
เออ มึงสิตกนรกหมกไหม้มัน
เออ
มึงมาเฮ็ดพระเฮ็ดเจ้า โดยที่ว่าบ่คิดว่าเจ้าของก็สิสวดปราบเขาแหม
อ๋อ เจ้าของก็
ขึ้นมาสวดใหม่
ขึ้นมาสวดใหม่อีกบัดนี้
แม่น
แล้วเป็นจั่งใดบัด
บาดสวดอยู่ดีๆ เทียนที่ตั้งไว้นะครับ ล้มลงเลยกัน เชิงเทียนน่ะล้มลงเลยครับ
โอ้
เชิงเทียนที่เป็นทองเหลือง ฮู้จักบ่
เออ เออ เออ
ที่เฮาเอาเสียบเทียนน่ะ
เออ เออ ทองเหลืองไปเป็นรูป
ล้มลงเลยทั้งทองเหลืองนั่นล่ะ ล้มลงเลยข้างฝาผนัง
โอ้
บาดนี้ฝาผนังน่ะมันมีจีวรเก่ามันย่อยลงมาจั่งซี้ล่ะ มันเอาตีฝ้าเพดานบ่ มันย่อยลงมาประมาณนี้ล่ะ ล้มลงมาห่างกันประมาณนี้ล่ะ กับเทียนที่ล้มลง ตั้งแต่ไฟมันยังอืดแล่นขึ้นใส่กันได้เลย
อ๋อ
บุ๊บเทื่อเดียวเลย ผมออกกุฏิเกือบบ่ทัน
โอ้
มานี่มันน่างึดหม่องที่ว่า ผมเอิ้นพระองค์ใดก็บ่ได้ยิน เอิ้นมาซอยดับไฟน่ะ กุฏิก็ห่างกันอยู่ประมาณ 30 เมตร ก็บ่ไกลกันไหน ส่ำนี่เอิ้นได้ยินได้ส่ำนี่
ครับ ครับ โอ้
มาซอยแหน่ ซอยแหน่ ไฟไหม้กุฏิผม บาดนี้ก็บ่มีผู้ใดหือผู้ใดอือจักคน จนว่าไฟนั่นไหม้ไอ้ฝ้าเพดานเบิด กุฏิผมก็ไหม้ ผมก็บ่เข้าไปในกุฏิเลย เพราะว่ามันเป็นกุฏิสังกะสีเนาะ
ครับ
ก็ไหม้ฝ้าเพดาน ไหม้กุฏิ เหลือแต่ผ้าคาคิงมันเนาะ ผมเลยไปเคาะประตูพระ ได้ยินเสียงผมเอิ้นบ่ เคาะอยู่เพิ่นก็ เอ้า บ่ได้ยินเด้ล่ะว่า
โอ้ จนอันไฟไหม้กุฏิไปแล้ว
แม่น ไฟไหม้ผ้าอันนั้นลงกุฏิอันผ้าเพดานน่ะ แล้วก็ไหม้กด ก็แค่นั้นก็มอด ไปเอิ้นพระ ไปเคาะประตูพระ เพิ่นก็บ่มีผู้ใดยิน เอ้า คือบ่ได้ยิน ผู้ใดก็ว่าบ่ได้ยิน
เอา
มานี่ ยามมื้อเช้า
ครับ
ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตกลับมาพี่น้องเอ้ย ขากลับมาสิเข้าวัดนี่ล่ะ เป็นขนคิงลุก ขนคิงลุก
โอ้ ขนคิงอาจารย์ แม่น เป็นพระตอนนั้นนะ
ขนคิง ขนหัวลุก เป็นบ่มีเหื่อมีแฮงครับ เป็นลอยไปเลย มานี่ ย่างกลับมาเข้ามาในเขตวัด ผมล้มลงหม่องหน้ากุฏิหลวงพ่อใหญ่ หม่องข้างเมรุนั่น กุฏิเพิ่นอยู่หั่น บ่ได้ไปฉันฮอดข้าว บ่มีแฮง บ่มีเหื่อมีแฮงเลย จนพระเพิ่นได้เอาอาหารมาให้ฉัน บาดนี้ มันภาษาบ้านเฮาก็เป็นขนคิงลุกหยาบๆ อยู่เบิดมื้อ แล้วก็บ่มีเหื่อมีแฮง คือระหว่างนั้นหลวงพ่ออุปัชฌาย์เพิ่นบ่อยู่
ครับ
เพิ่นเข้าไปในวัดใน เพิ่นสร้างวัดหลายวัดเนาะเพิ่นก็สิไปอยู่วัดนั้นแหน่
ครับ
วัดนี้แหน่
แล้วในตอนนั้นอาจารย์คิดว่ามันเป็นจั่งใดบ่ มันเป็นย้อนอีหยังบ่ตอนที่
บ่ได้คิดว่าเป็นย้อนหยังทีแรกอะ บ่ได้คิดว่าเป็นย้อนอีหยัง
ขณะที่เฮานอนกัน นอนขนคิงลุกอยู่น่ะ บ่ได้คิดพ้อหยังเลย
บ่ได้คิดพ้อหยัง บ่คิดว่าเป็นย้อนอีหยังมันดอก ยังบ่ทันรู้จักว่า
บ่ว่าเจ้าของเป็นไข้เป็นป่วย
คือ อาจารย์ คิดแต่ว่าเจ้าของบ่สำบาย แต่ว่ามันน่าแปลกแต่ว่า เฮาก็ปกติดีๆ อยู่นั่นน่ะ แต่ว่าย่างสิเข้าวัดมานี่ เป็นขนคิงลุก เป็นบ่มีเหื่อมีแฮง
อ๋อ หลังจากที่อาจารย์ไปบิณฑบาตกลับมาสิเข้าวัดแม่นบ่
แม่น ยามมื้อเช้าน่ะ หลังจากกลางคืนมาก็เทิงเขามาเคาะกุฏิ เทิงไฟไหม้กุฏิ นั่นล่ะ บาดนี้กลับมาก็มาเป็นขนคิงลุก ขนหัวลุก
เป็นอยู่โดนบ่อาจารย์เนี่ย
เป็นอยู่ 4 มื้อ
ฮะ
4 มื้อ เป็นได้หยอดน้ำข้าวต้มอยู่หั่น 4 มื้อ
นอนหยอดน้ำข้าวต้มนี่
<laughs> 4 มื้อ
ป๊าด
บาดนี้มันอัศจรรย์หม่องนี้
ครับ
มันอัศจรรย์ก็คือหม่องที่เฮาเชื่อว่ามันเกิดจากอำนาจของพวกวิญญาณเนาะ คือมื้อที่ 4 นั่น พระที่เพิ่นอยู่กุฏิหลวงพ่ออุปัชฌาย์
ครับ
เพิ่นก็อยู่หั่นล่ะประจำ อุปัฏฐากหลวงพ่ออยู่หั่น
ครับ
อยู่คนละห้องกับหลวงพ่ออุปัชฌาย์ ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่ออุปัชฌาย์บ่อยู่
ครับ
พระองค์นั้นนี่คือจารย์หนิง ลาวฉันจังหันแล้ว ลาวก็เลยมาบอกว่า มื้อนี้เด้อ หลวงพ่อใหญ่สิมา เพิ่นว่า
โอ้ หมายถึงว่าหลวงพ่ออุปัชฌาย์ที่
เพิ่นสิกลับมา
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นไปหลายวัดเด้
ครับ
ไปหลายวัด วัดนั่นแหน่ วัดนี้แหน่ มื้อนี้เพิ่นสิเวียนมาวัดเฮาวันเถาะ พอผมได้ยินว่าหลวงพ่ออุปัชฌาย์สิมาเท่านั้นล่ะ ในร่างกายเฮานี่คือมันมีหยังเคลื่อนไหวเห็นไหม
อ๋อ
กึกกักกึกกักอยู่ในร่างกายเฮานี่
โอ้
ดิ้นไหมครับ คือจั่งมันดิ้น บาดนี้ ผมก็เลยโงกคอขึ้นจั่งซี้ เอ้าอีหยังมัน
ครับ
คือจั่งมัน อีหยังมันอยู่ในร่างกายเฮานี่ กึกกักกึกกักอยู่นี่ พอโงกหัวขึ้น รถสามล้อเครื่องหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่ออุปัชฌาย์ ขี่เข้ามาในวัดพอดี
อ๋อ สมัยก่อนใช้ยังเป็นสามล้อ สามอัน
สามล้อเครื่อง
สามล้อเครื่อง
แม่น มันบ่มีรถปิกอัพรถนี่หายากสมัยก่อน
อ๋อ
พ.ศ. 38 เนาะ
โอ้ ตั้งแต่สมัย 37 38
แม่น พ.ศ. 38
30 กว่าปี
บาดนี้พอโงกหัวขึ้นเท่านั้นล่ะ
ครับ
เห็นสามล้อหลวงพ่อใหญ่ขี่เข้ามา ทางนี้ดิ้นแล้วครับ อยู่ในร่างกายเฮานี่ กึกกักกึกกักกึกกักล่ะ ผมก็ว่า เอ้า อีหยังคือเป็นซี้เนาะ ผมว่า บาดนี้ แล้วขี่ใกล้เข้ามา ขี่ใกล้เข้ามา แฮ่งดิ้นแฮงเด้อครับ พอเพิ่นมาจอดอยู่หน้ากุฏิเท่านั้นล่ะครับ จอดปุ๊บ ตัวนี้ปึ๊ดออกไปเลยครับ
โอ้
ปึ๊ดออกไปจากร่างกายเฮาเลย ผมลุกขึ้นนั่งจ่อก้อได้จังซี้ ลุกขึ้นนั่งได้ มีเหื่อมีแฮงปกติ
อ๋อ
ลุกขึ้นมานั่งได้ปกติเนี่ย
ขนาดสิ 3 มื้อ 4 มื้อเนาะ
แม่น
หยอดน้ำต้ม
แม่น 4 มื้อน่ะ
อ๋อ
ลุกขึ้นมานั่งได้ปกติ ผมก็เลยกราบเรียนหลวงพ่อใหญ่เพิ่นว่า ก็ผมสวดมนต์ ในขณะสวด ผมคิดจังซี่จังซี่จังซี่ แล้วมันเป็นจังซี่จังซี่ กราบเรียนเพิ่นทุกอย่างล่ะ
อ๋อ เว้าเหตุการณ์สู่
แม่น เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ผมสิสมมุติให้ฟังเด้อ สมมุติว่าเฮาเป็นคนคือกันนี่ล่ะ
ครับ
เฮาไปหม่องใด เฮาไปท้าตีท้าต่อยเขานั่น เขาสิคิดจั่งใด ผู้เขาถืกท้าว่าซั่น เขาสิสูนใส่บ่ว่าซั่น ก็สูนใส่แล้วพ่อว่าซั่น นั่นล่ะเพิ่นว่า การสวดมนต์คือกัน คำสวดบ่สำคัญ สำคัญที่จิตใจเฮานี่ ขณะสวดเฮาคิดจั่งใด การสวดมนต์พระพุทธเจ้านี่คือให้แผ่เมตตาให้เขา บ่แม่นคิดสิไปปราบไปฆ่าเขา ลาวว่า
ครับ โอ้
ต้องน้อมจิตไปเพื่อเมตตา ให้สรรพสัตว์ ให้สรรพวิญญาณทุกดวง ให้จงมีความสุข อย่าได้เป็นเวรเป็นภัย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้น้อมไปจั่งซี้ ลาวว่า อย่าไปน้อมคิดว่าสิไปปราบเขา สิไปฆ่าเขา
ครับ
อันนั้นมันเป็นอกุศล เพิ่นว่า
เอา แสดงว่าที่อาจารย์เป็นมานี่ หมายความว่าเป็นมาจากการสวดของมื้อ
คือนั่นล่ะ มันต้องเป็นมาจั่งซั้น เพราะว่าเฮาเป็นพระใหม่แล้วเฮาบ่ฮู้ว่าวิธีสวดมนต์สวดจั่งใด นี่ก็อยากฝากพี่น้องไว้คือกันว่า การสวดมนต์เนี่ยอย่าไปคิดว่าสิไปสวดปราบผีปราบสางเด้อพี่น้อง
แล้วเพิ่นสอนจั่งใดอาจารย์ เอาจั่งซี้ อยากฟังเลยนะ อยากฮู้
คือเวลาสวด เวลาสวดนี่
ครับ
ให้ตั้งจิตของเฮาให้เป็นเมตตา ให้คิดว่าสวดเพื่อให้บุญให้กุศลกับเขา
ครับ
แผ่เมตตาให้ความฮัก ความเมตตา ความกรุณาต่อกัน บ่คิดสิเบียดเบียน บ่คิดสิทำลายซึ่งกันและกัน สวดออกไปในกระแสจิตของเฮาให้มันมีแต่ความเมตตา ความฮัก ให้แก่สรรพวิญญาณ สรรพวิญญาณทุกดวง เฮาต้องคิดจั่งซี้ ใจเฮาให้มันรู้สึกว่าฮักทุกอย่างในโลกนี้ ว่าซั่นเถาะ บาดนี้เฮาคิดจั่งซี้ปุ๊บ ใจเฮาสิสำบายเด้
ครับ
ใจเฮาสิเยือกเย็น กระแสจิตที่มันเยือกเย็นนี่มันสิแผ่ซ่านออกไปให้พวก
โอ้
สรรพวิญญาณอยู่บริเวณนั้นก็สิฮักเฮา
ดวงวิญญาณมันสิรับรู้
เขาก็รับรู้
จิต เฮาคิดไป
รับรู้แล้วก็เขาก็สิเยือกเย็น เมื่อเขาก็เยือกเย็นแล้วเขาก็อนุโมทนานำเฮา แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองเฮา นี่มันสิเป็นจั่งซี้
โอ้
อยู่กับใจเฮา
มีความรู้ขึ้นมาหลายพี่น้อง การที่มาอยู่กับผู้เพิ่นมีประสบการณ์จริงๆ เนี่ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อาจารย์ได้สวด <coughs> ไปธุดงค์ทางใดนี่ อาจารย์สวดแบบใดบ้าง
ครับ ก็สวด เวลาสวดก็สวดมนต์ มนต์พิธีเฮานี่ล่ะ
ครับ
อันพระปริตรเฮาธรรมดา แต่ว่า
อ๋อ
มันสำคัญคือการที่เฮาเนี่ยกำหนดจิตของเฮา
อ๋อ
กำหนดจิตของเฮาออกไปแบบหลวงพ่อเพิ่นว่า เพิ่นแนะนำมาล่ะ
ครับ
ให้จิตของเฮาเป็นเมตตา
ครับ
ให้มีความรู้สึกว่าเฮาฮักทุกสรรพวิญญาณ ทุกสรรพชีวิต ในสากลโลกนี่ เฮามีความฮักความเมตตาต่อเขาเบิด บ่คิดที่จะเบียดเบียน บ่คิดที่จะทำลายห้ำหั่นซึ่งผู้ใดทั้งสิ้น
โอ้
คันเฮาคิดจั่งซี้นี่
ครับ
เฮาไปไสเฮาก็สิมีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่อยู่รอบๆ ตัวเฮานี่ บ่ว่าสิเป็นวิญญาณสัตว์อิหยังก็ซ่าง เขาสิฮักเฮา
ครับ
เขาสิบ่ทำลายเฮา
ที่อาจารย์เล่ามานี่คือประสบการณ์ของอาจารย์โดยตรง
ประสบการณ์โดยตรงเลย เจอโดยตรงเลย
เจอกับเจ้าของเลยตอน แม่น ขณะไปบวชใหม่ๆ มันเถอะ
แม่น
แล้วตอนนั้นอาจารย์จำได้ว่า บวชทันพอพรรษาหรือหลายพรรษา
อยู่ในกลางพรรษาแหละครับ
อ๋อ บวชพรรษาแรกเลย
พรรษาแรก อยู่ในพรรษาเลยล่ะ มันเกิดเหตุการณ์แนวนี้
เกิดเหตุการณ์แนวนี้เลย
แม่น อยู่ในพรรษาเลยล่ะครับ พรรษาแรก
กำลังเป็นพระอันใหม่ๆ นี่เลย
พระใหม่ พระใหม่ บ่ทันฮู้อีโหน่อีเหน่หยังมัน มันก็เลยบ่จักว่าเฮาสิสวดจั่งใด คือผมบอกให้ฟังทีแรก ครับ ว่าเห็นแต่ในหนัง ในหนังเขาเฮ็ดจั่งซั้นก็เลยอยากเฮ็ดตาม นะครับ เดี๋ยวเอาฟืนขอข้างนี้ใส่ก่อน
ครับ โอ้ นั่งฟังอาจารย์นี่ โอ้ การที่เฮาสวดนี่ เฮาบ่ฮู้ว่าบทใด เพียงแต่ว่าเป็นจิตสำนึกของเฮานี่ที่อาจารย์
ครับ จิต ตัวจิตนี่สำคัญที่สุด
อ๋อ
เฮาอย่าไปน้อมจิตเพื่อว่าสิทำลายผู้ใด
นี่นะครับพี่น้อง มาฟังจากอาจารย์โด่งพาเลาะที่เพิ่นมีประสบการณ์ การเพิ่นบวชอยู่ 20 กว่าพรรษาเนาะ แล้วก็ไปธุดงค์ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พร้อมกับอาจารย์โด่งพาเลาะ แล้วก็ผู้การพาเลาะ สิมาสอบถามอาจารย์อีกคลิปหน้าว่า ระหว่างเดินทางอาจารย์ออกจากวัดจุดนี้ จุดที่อาจารย์บวชก็คือวัด
วัดป่าสามัคคีธรรม
ป่าสามัคคีธรรม บ้าน
บ้านหัวคู
แล้วก็ผมก็ไปสืบข่าวว่าอาจารย์นี่เดินธุดงค์จากร้อยเอ็ดไปสู่อุบลเนาะอาจารย์ ตอนนั้นบ่
ผมเดินธุดงค์มาจากลพบุรี
อ๋อ
ลพบุรีมาบ้านเฮานี่แหละ ครับ มาร้อยเอ็ด มาเสลภูมิเฮานี่แหละ
เดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้อง ผมสิมาถามอาจารย์ว่า ได้ยินข่าวว่าไปอยู่อุบลวัดดัง ทุกคนทั่วประเทศรู้
ครับ
เป็นจั่งใด
ครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เยี่ยมนะดีอาจารย์